ในที่สุด PlayStation ก็ได้จัดงาน State of Play รอบใหม่ขึ้น เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ 5 มิถุนายน 2025 หรือ 4 มิถุนายนตามเวลาสากล ไม่รอช้าครับ เริ่มกันที่ไฮไลท์แรกเลย เป็นที่เรียกเสียงฮือฮาได้ดีเป็นอย่างมากเลย นั่นคือการเปิดตัวเกม 007 First Light เกม James Bond ภาคใหม่จาก IO Interactive Studio ผู้สร้าง Hitman ในครั้งนี้นะครับ ตัวเกมจะพาเราย้อนกลับไปในช่วงที่เริ่มต้นการเป็นสายลับของ James Bond ที่ทั้งยังหนุ่มและไฟแรง มาพร้อมกับบรรยากาศในยุค 60 ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับผม เกมนี้เนี่ยมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงปี 2026 นู่นเลยครับ ต่อมาสายเกมต่อสู้ก็ต้องเตรียมเฮนะครับ เพราะ Arc System Works ผู้สร้าง Guilty Gear และ Dragon Ball Fighter Z หรือ Fighter Z ที่เราคุ้นเคยกัน ได้ประกาศเกมต่อสู้ใหม่แกะกล่องอย่าง Marvel Tokon Fighting Souls เป็นเกมต่อสู้แบบ 4 ต่อ 4 ที่นำเหล่าฮีโร่และวายร้ายจาก Marvel มาปะทะกันในสไตล์ภาพอนิเมะสุดอลังการนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบเกมต่อสู้คอมโบมันๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลย มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงปี 2026 เหมือนกัน ทั้งบน PlayStation 5 แล้วก็ PC นะครับ และสำหรับแฟนๆ เกมสยองขวัญก็มีข่าวดีเช่นกันครับ Silent Hill F ได้เผยโฉมตัวอย่างใหม่ที่เรียกได้ว่าน่าขนลุกกว่าเดิม พร้อมยืนยันวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันที่ 25 กันยายนปีนี้ครับ ใครที่รอคอยการกลับมาของความหลอนอย่าง Silent Hill ในสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีแล้วกันครับ ที่สำคัญต้องเตรียมเงินด้วย ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับ Ghost of Yotei เกมจาก Sucker Punch ผู้สร้าง Ghost of Tsushima ที่แม้จะยังไม่ได้โชว์ gameplay แบบเต็มๆ แต่ก็ยืนยันว่าจะมีการจัด State of Play พิเศษเพื่อเจาะลึกเกมนี้โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมปี 2025 เตรียมตัวรอชมกันได้เลยครับ และนี่ก็เป็นการสรุปไฮไลท์บางส่วนจากงาน State of Play เดือนมิถุนายน 2025 ครับ บอกเลยว่า PlayStation ยังคงมีของดีซ่อนอยู่อีกเพียบ และนี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความตื่นเต้นในปีนี้และปีหน้าเท่านั้น ช่วยกระซิบบอกหน่อยนะครับ คุณตื่นเต้นกับเกมไหนมากที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการเกม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ